เอกกี้ซียูสวัสดีครับ นะพี่น้องสวัสดีจ้า วันนี้เรา พาทุกท่านมาดูนะครับ การทำอะไรนะเมื่อกี้อะไรนะ
ข้าวแตนจ้า
ข้าวแตนนะครับทำข้าวแตน เป็นการทำจากข้าวเหนียวอันนี้เสร็จแล้วบ่นี่
เสร็จแล้วจ้า
โอ้นะพี่น้องนู่น เสร็จแล้วเขาก็จะยกมานี่นะครับเคาะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก แล้วยกมาตากตรงนี้ใช่ไหมกี่วันครับเนี่ยตากแดดนี่ วันครึ่ง โอ้นี่พี่น้อง ข้าวแตน ตากแดดวันครึ่ง โอ้โห เรียงกันเป็นแถวเยอะเลยพี่น้อง โอ้นี่สวยงามเลยนะครับเยอะมากเลยพี่น้อง
เขาจะตากไว้อย่างนี้แหละพอตากแห้ง้จากนี่แหละเขาก็จะทอด
โอ
ตามค่ะ
หลังจากนี้เราจะเอาไปไหนครับนี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องไปทอด ต้องไปทอดค่ะ
ไปทอดเหรอครับ
จ้ะ
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ที่ถุงเตรียมแพ็คค่ะ
โอ้เตรียมแพ็ค
เราทอดแล้วก็ราดน้ำตาลอะไรแล้วก็เตรียมแพ็ค
โอ
ข้ยี้ไว้ต้องเอามาขยี้ไว้เอาไว้บรรจุ
ครับ โอ้ข้าวแตน ขายในเขตพื้นที่เรานี่
จ้ะเก็บ
พอเสร็จแล้ว
มีออเดอร์เรียบร้อยมีขายออนไลน์ไหมครับนี่
ไม่ค่ะแค่คือแล้วแต่แบบรอให้ลูกทีมก็เอาไปส่งเรา
อ๋อคือแค่นี้เราก็ทำไม่ทันแล้วเนาะ
ลูกค้าเอง จ้ะ
โอ้โหว่าจะโปรโมทขายออนไลน์ให้สักหน่อย
ทางแบบสำเร็จก็มีอยู่ข้างใน นั่นน่ะเข้าขึ้นไปบนบ้านเลยค่ะ
โอ้ไหนเอ่ยเอาขออนุญาตดูหน่อยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะเข้าไปเลยค่ะที่แพ็คเสร็จแล้วนะคะ
จ้าจ้าโอเคครับผม
จ้ะจะเรียงไว้แถวนั้นอ่ะมี
แบบนี้
โอ้โห
อันนี้จะขาย5 บาท อันนี้จะขาย10 บาท
นี่พี่น้องโอ้
นี่อันนี้จะ10 บาท
อันนี้ถุงละ10 บาท
ใช่พอตากไปแล้วก็จะมาทอดแบบนี้ แล้วอันนี้ก็จะทำเป็นพวงถ้าเป็นถุง้ถุงละ 5 บาท
โอ อันนี้ถุงละ5 บาท
ใช่ นี่5 บาท
โอ้
แต่ทีนี้เขาจะใส่กะละมังมาไว้แบบนี้โกนแล้วจะมาเผ็ด
ครับ เขาก็ทำดีสะอาดสะอ้านเนาะนะครับผ่านมาตรฐานนะครับมีหน่วยงานมาตรวจ
ใช่ใช่ทีนี้ อันนี้ข้าวเกรียบปลาข้าวเกรียบปลา
อันนี้คืออะไรเอ่ย ข้าวเกรียบปลาข้าวเกรียบอ๋อข้าวเกรียบ
ใช่ ข้าวเกรียบปลาเขาเรียกข้าวเกรียบกุ้งอะไรจะเป็นปลาเขาเอาปลาเนื้อปลาทำ
อ๋อข้าวเกรียบกุ้งข้าวเกรียบปลา
จะเอาเนื้อปลามาทำ
อันนี้ก็ขายห่อละกี่บาทครับนี่
อันนี้ห่อละ10 บาทยกถุงก็ถุงละ85
10 บาท
บาท
โอ้
มันจะมีอยู่12 ถุง
12 ถุง
ค่ะ
โอ้นี่พี่น้อง
แล้วมาทางนี้ก็นี่เขาจะแพ็คไว้อย่างนี้ค่ะจะแพ็คเลี้ยงไว้
นี่ฮะ
เดี๋ยวลูกค้ามาก็จับถุง
โอ
แล้วนี่คือมันทอด
้ โอ้
นี่คือมันทอด
เป็นถ้วยกลมๆเลยเนาะ
จ้าจะเป็นถ้วยคือมันทอดค่ะ นี่คือมันทอด
นี่มันทอดพี่น้องอันนี้มันทอดครับ
ใช่มันจะยกลง นี่
ทุเรียน
มันทอด
โอ้โห
ที่เกะแล้วก็มี
ค่ะ จ้ะ
โอ้โห
แกะเลยไม่เป็นไร
อันนี้คือมันทอด อันนี้คือ
นี่
อันนี้ม
มีอันีนี้คือหมี่กรอบค่ะ อันนี้คือหมี่
มีกบ
โอ้โห
อัน
กรอบ
มีกรอบก็มีพี่น้องทำได้หลายอย่างมากเลยที่นี่นะครับ
นี้
หมี่กรอบเราจะโรยด้วยลูกเกด แล้วอร่อยมากหอมอร่อยค่ะ
อร่อยเนาะ
นี่แหละของแม่วันนี้วัน
โอ้ย
แม่สุพรรณค่ะ
แม่สุพรรณค่ะแม่สุพรรณ
แม่สุพรรณเนาะเป็นเจ้าของ
แม่สุพรรณเจ้าของค่ะ
อาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะไม่ได้ใช้
ผลิตภัณฑ์นี้ อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะครับนะ
ค่ะและนี่จะเป็นเครื่องที่เขา
สวยแล้ว
อันนี้ยังไม่ได้
นี่ยังไม่
ซี
ยังไม่ได้ซีนเนาะ
ได้แพ็ค
ยัง
ยังไม่ได้
ซีนแล้วแหละยังไม่ได้ทำเป็นพวง
ซีลแล้วแต่ยังไม่ได้บรรจุค่ะยังไม่ได้บรรจุนี่แหละเครื่องซีลค่ะ
อ๋อเครื่องซีล
นี่เครื่องซีลจะไหลลงนี้จะซีลลงนี้
โอ้
ค่ะ
ก็เหมือนเป็น
ก็ทำแบบชาวบ้านทำแบบพื้นบ้าน
โรงงานขนาดย่อมเนาะแล้วเรา
โรงงานขนาดย่อมของเรา
จะทำในบ้านเรา
ก็จ้างชาวบ้านนี่แหละเนาะให้มันมีรายได้ให้มีโอ้ดีดีดีเลยครับดีเลยครับเยี่ยมเยี่ยมสุดยอดเลยครับพี่น้องเนาะขอบคุณแม่พันนีนะครับที่
ชาวบ้านเราให้ มีรายได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
พาเราเยี่ยมชมการทำ
อ่า
ข้าวแตนเนาะพี่น้องเนาะ
ก็มันก็
อ่า
ส่วนอันนี้นะพี่น้อง ฝั่งนี้ก็ยังเคาะปอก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 อยู่เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ โอ้อึ๊บ การทำแบบนี้ก็ต้องมีประสบการณ์นะครับ ไม่น้อยกว่า40 ปีถึงจะทำได้ ดีป่านนี้ <laughs> เนี่ยโอ้ ขอหน่อย นี่บ่ นี่บ่ อ๋อ ขอหน่อย ต้องไปเรียงแถว
เวลาเมื่อไปโดนนั่นนะ
โอ้ โอ้ยพังของเขาแล้วพอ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 แล้ว
เฮ้
โอ้
อ่า
อ้าวนี่
อ่าเห็นไหม
โอ้โห ปุบปับปุบปับปุบปับโอ้พี่น้องอ้าว
ต้องทำเวลาให้ทันเดท
รู้สึกว่าจะทำงานกันอย่างขมักเขม้นเนาะพี่น้องเนาะไม่พูดไม่จากันเลยนะครับ ไม่รู้ไปโกรธไปอะไรกันหรือเปล่าทำงานด้วยกัน
ว้าวไม่ใช่แล้ว
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกว่าตั้งอกตั้งใจในการทำงานเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
นะครับ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บ
โอ้
นี่
โอ้
นี่
อือฮึ
สนใจอ่ะติดต่อมาได้นะคะ มีทั้งขายปลีกและขายส่ง
จ้าแนะนำเบอร์โทรสิจ้า
เบอร์โทรของข้าวเกรียบไพฑูรย์เลยค่ะเจ้าเดียวกัน
อ๋อ
สาขาเดียวกัน
จ้า
ข้าวเกรียบไข่จูน
มีทั้งขายส่งและขายปลีก ใช่ไหมครับ
จ้า
เพื่อนก็มีรถเอาไปส่งนะพี่น้องเนาะ
มีรถส่ง
4 คัน นะครับ ในเขตพื้นที่บุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์ นะครับยโสธรเอ้ยอุบลราชธานีเอ้ยนะครับนะ ลูกค้าเพิ่นก็นะครับ มีเยอะนะครับ ขายแทบไม่ทันพี่น้องไม่หวาดไม่ไหวนี่เพิ่นก็เร่งงานนะครับ เร่งงานปิด ก่อนปิดสงกรานต์นะครับ เพราะว่านี่จะสงกรานต์แล้วนะครับ คนทำก็อยากสาดน้ำแล้วร้อนเนาะพี่น้องเนาะก็อยากไปเล่นน้ำแล้วนะครับ อยากปะแป้งกันแล้วเนาะก็ต้องเร่งมือกันหน่อยนะครับ วันนี้ นะครับ เห็นว่าน่าจะเป็นวันสุดท้ายนะครับ ที่จะได้ทำงาน นะฮะเห็นไหมเอ้า ต่อเชิญ นั่นโอ้เอาหามไปเฮ้ยฮูเลยฮูเลยเอ้ยยะเอ้ยยะ เอา สวย นี่โอ้โห โบกไม้โบกมือ ไม่ไหวใช่ไหมหรือยังไง <laughs> โบกมือ bye bye บอกหรือบ่ไหวแล้ว <laughs> นี่ฮะ
สู้
เราพอมาดูพามาดู โอ้นี่เหรอครับ โอ้นี่คือเจ้าของกิจการตัวจริงนะพี่น้องนี่ นะครับ โอ้โอ้ <laughs> นะเจ้าของกิจการตัวจริง ไหนเสื้อไหนเสื้อเอ่ย
หันหน้าหันหน้า
นี่ชื่อ อ๋อนี่เหรอนี่โอ้ นี่คือ เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรที่จะนะครับ สมมุติว่าท่านใดสนใจเนาะอยากสั่ง นะครับ อยากสั่งข้าวเกรียบนะครับ หรือว่า มีข้าวเกรียบมี ข้าวแตนแล้วก็ อะไรนะที่เป็นฝอยๆหนู
มีไอ
มีกรอบและอะไรอีกเลย มันทอดเนาะนะครับ ก็สั่งได้เลยครับ นี่คือเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทร 0890786960 เนาะนะครับข้าวเกรียบกุ้งไพฑูรย์นะครับ หน้าตาเจ้าของร้านที่แท้จริงนะครับ นี่ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่อนุญาตให้เรานะครับ เข้ามาถ่ายทำวันนี้นะครับ พวกเราก็ นะครับ รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากนะครับ อ้าวโอเคครับผมคลิปนี้กี้ซียูขอฝากคลิปไว้เท่านี้ ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย